เออ
อ่ะ
เออช่วงนี้ นึกอะไรไม่ออกครับ ไม่รู้จะพูดอะไรละ
อ้าวไม่รู้จะพูดอะไรอีก
พูดอะไรดีอะ
พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอามาเข้ารายการก่อน
ไม่รู้เข้าก่อนเออโอเค
อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ครับด้นสด
ครับอ่า
สตอรี่
ครับวันนี้
yeah
วันนี้สดจริงๆครับ
สดเกิน
ไม่รู้อ่ะช่วงนี้มันมีประเด็นอะไรน่าสนใจฮะ วันนี้ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบเก้าตุลาเอ้ยสิบเก้าพฤศจิกา
สิบเก้า งงงงเอาไปนว่าตอนนี้กระแสแรงๆก็จะมีเรื่องเรื่องเรื่องการเมืองเรื่องฉีดน้ำ
สิบเก้าพฤศจิกา การเมืองอะซึ่งฉีดน้ำก็คือสลายการชุมนุมใช่ไหมครับด้วย
อ่า ใช่ใช่ครับ
ด้วยรถ ฉีดน้ำแรงดันสูงจริงๆน่าสนุกนะ
ใช่ครับ
รถฉีดน้ำเป็นเหตุผลเดียวที่ผมอยากจะไปร่วมชุมนุม
มันมันเหมือนเรื่องสงกรานต์เลยนะ
เออมันร้อนนะครับมันร้อนทำงานก็เครียดร้อนก็ร้อน
จริง
คือถ้าจริงๆนะถ้านั่งดูข่าวแหละมันจะเครียดมากแต่ถ้าที่แต่ถ้าได้เล่นน้ำมันมันน่าจะสนุกอ่ะ
ๆใช่มันทำให้มัน เบาลงนะแบบว่าอากาศหน้าหนาวอะไรเนี่ยเหงื่อแตกทุกวันหน้าหนาวอ่ะ
เออ แต่อาจจะได้ยินได้ยินว่าเออ อ่าผู้ชุมนุมก็มีรถมาเล่นด้วยเหรอ
ก็ก็วันแรกวันแรกโดนฉีดก่อน
เออ
วันต่อไปก็ล้างแค้น
อ๋อเล่นสงกรานต์กันเลย
<laughs> มาฉีดคืน ก็สงกรานต์ไงก็ก็เอาก็
โอ้ว่า
เอาพี่คิงเคยเล่นสงกรานต์ไหมก็เอาฉีดปุ๊บเอาฉีดกู้แล้วเอาฉีดเอา
โอ้โห
ฉีดไปฉีดมาเปียกทั้งตัว
ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
ใช่ใช่ใช่เป็นการฉีดน้ำ
เออ
อ่ารู้สึกว่าน้ำเป็นไม่ใช่น้ำเปล่านะน้ำสี
ดูแล้ว ดูแล้วอิจฉาเลยว่ะ
น้ำสีน้ำสีเหมือนเพนบอลหรือเปล่าไม่รู้น้ำสี <laughs> อ้าวเพนบอลไงฉีดสีแปะแปะแปะ เคยเล่นเพนบอลไหม
อ๋อ
เวลาโดนยิงปุ๊บมันก็จะแปะแปะแต่สีก็เลอะตัวเรา เพนบอล
เอามันเป็นสีแบบเพนบอลเหรอ
ไม่ มันไม่ใช่เพนบอล
อ๋อ
มันคือน้ำผสมสี
อ๋อน้ำผสมสี
อ่า
เอาผมเคยเห็นแต่ในรายการอะไรนะ เกมโหดมันฮาสมัยก่อนที่ฉากสุดท้ายต้อง ต้องอ่านั่งรถถังไล่ไล่ปืนยิงปืนฉีดน้ำใส่รถถังโชกุนอ่ะ เอ้ามันเล่นเหมือนกันไหม
ประมาณว่าถ้าถ้าใครใครตกจากบาร์นี่คือตกตกคือตกรอบต้องเดินจากไอ้ฝั่งข้ามบาร์มาอีกฝั่งหนึ่งไอ้ละไอ้ไอ้ข้างๆก็ยิง
เอา ก็นี่แบบ ด่านสุดท้ายก็จะมีรถโชกุนกับรถลูกน้องปึ๊บ
อ่า
แล้วเขาก็จะมีเป้ากระดาษแล้วก็มีปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
อ๋อ
คนละกระบอก
อ๋อ
ไล่ไล่ยิงเป้ากระดาษกัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ที่เดินข้ามบาร์ใช่ไหมมันจะมี
ก็อ๋อใช่
มันจะมีจุดสตาร์ทกับจุดเส้นชัยใช่ไหมแล้วเดินข้ามบาร์แล้วก็โดนน้ำฉีด
ใช่
แล้วบาร์เป็นกลมๆเวลาโดนน้ำมันก็ลื่น
เออเอออันนั้นเกมอ่าเกมเดียวกันครับเกมเดียวกันอันนั้นคนคนละช่วงอันนั้นน่าจะช่วงต้นๆที่คนยังเยอะเป็นร้อยๆอยู่
เออ เออ เออคัดคัดออกคัดออก
เออ ก็มีอยู่นะแบบว่า แต่เขาก็เล่นเน้นเน้นเล่นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยเพราะมันไม่เจ็บอะมั้งเนาะ
ใช่แต่แต่ มันลื่นอยู่นะต้องขาขาไม่แข็งก็ล้มอ่ะ
เออ เออ ก็ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าเอออยากจะใส่เกราะตรงศอกกับเข่าแล้วก็ไปเล่นกับเขาบ้าง
อืม
น่าสนุกอ่ะไม่ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
มันสจริงๆมันก็สนุกดีนะถ้าเกิดโอ้โห
แต่ แต่ไปจริงๆก็กลัวกลัวตายเหมือนกันนะไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง ไม่รู้อ้าวเอาจริงๆไปจะไปพูดกับพวกผู้ชุมนุมเราก็พูดไม่รู้เรื่องจะ
เอา เราเราคุยกันคนละเรื่องไงเขาก็อาจไม่ฟังเราก็ได้
ก็นั่นน่ะดิยิ่งอายุรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวเขาหาว่า <laughs> เป็นฝ่ายไหนอีกอ่ะ
ระวังนะครับ ฉีดน้ำดีๆลูกเห็บตกใส่หัว
โอ้โห อากาศแปรยิ่งแปรปรวนอยู่ใช่ไหม
<laughs> ลูกเห็บตกใส่หัวดิ
ลูกเห็บตะกั่วนะ
<laughs> เห็บหินเนี่ยแหละครับไม่
<laughs> อ๋อ
แหม
โอ้แต่เออนั่นแหละผมก็ไม่ได้ดูข่าวมานานก็เห็นมัน
อืม
เออเห็นมันมันนานไปอ่ะนานจนผมคิดว่าเออดูทุกวันแล้ว มันเครียดแล้วผมหันมาดูการ์ตูนดีกว่าดูดู Star Trek ดีกว่า
เอ้ยแล้วแต่อีกอีกเรื่องหนึ่งคือที่ผมผมงงว่ามันหายไปไหนน้องชมพู่ หายไปแล้ว
อ๋อ ก็หลังจากแถลงข่าวไงก็เขาบอกว่าคดีไม่ได้หายตำรวจยังตามสืบ
เออ แต่ว่าไม่มีกระแสแล้ว
แต่ว่าขอ แต่ว่าขอพัก
อืม
การทำคดีไว้ถ้ามีหลักฐานก็จะมาพลิกคดีขึ้นมาใหม่ได้
อืม
เพราะว่าตำรวจก็ต้องไปสืบเรื่องอื่นเหมือนกัน
อืมไม่ได้มีอยู่เรื่องเดียว
เออ
<laughs> คดีมีเป็นร้อย
มา ซึ่งจนถึงตอนเนี้ยก็ยืนยันได้แล้วว่าตำรวจพูดจริง ก็เออก็นั่นแหละก็เห็นใจตำรวจนะอยู่นะเออ
เออเขาเรื่องเขาเยอะนะจริงๆผมดูแล้วแบบเฮ้ย
อืม
โอ้โห
แล้วน้องชมพู่อะยิ่งเหมือนเหมือนยิ่งทำยิ่งเละยิ่งทำให้สังคมป่วนอีกเอามันกระทบต่อสังคมด้วยนะ
อืม
ตำรวจอาจจะมาแถลงเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันจบสักที
อืม
ลุงพลก็จะได้อยู่กินมีความสุข
ลุงพลก็จะได้พักสักทีลุงพลเหนื่อยแล้วตอนนี้งานเยอะ
จริงๆ จริงๆเออจริงๆลุงพลไม่อยากพักหรอก <laughs> กำลังได้ตังค์แต่หวังว่าลุงพลเออแล้วลุงพลแก
<laughs> ลุง ลุง
ได้ตังค์แล้วไปทำธุรกิจอะไรพอได้ได้ได้ตามดูไหมฮะได้
ไม่ไม่ หายไปเลยอ่ะไม่ไม่มีข่าวข่าวเลยนะ
อ๋อเพราะว่า
จำได้ว่าแกไปตระเวนบริจาค แล้วก็
ผมผม
ไม่เห็นอีกเลย
เพราะผมจำได้ว่าลุงพลอาจจะมีที่ปรึกษาที่เก่งๆอยู่คนหนึ่งที่เป็น กระเทยหัวละล้านอ่ะใช่ปะ
กระเทยโบราณใครวะ
เขาที่อยู่กับเขาที่ ตามปกติเราจะไม่เห็นเขาออกสื่อแต่ว่าเวลาที่มีเรื่องเขาจะพาลุงพลไป
อืม
จะไปพูดไปคุยแล้วก็จะเห็นตัวเขาเป็นๆแต่ออกแต่เวลาปกติจะไม่เห็นเลยครับไม่รู้อยู่ตรงรูไหนของบ้าน
เอ๋ย นึกไม่ออกละ
เอากระเทยหัวล้านๆเป็นผู้จัดการผมจำชื่อเขาไม่ได้เขา ไม่
คือแบบ
ไม่ค่อยดังเอ้ยไม่ เขาคงดังอยู่แต่เขาไม่ค่อยออกสื่อ
ก็มีคดีจนมีผู้จัดการอ่ะ
อืม เอาแต่ผมว่าเขาเก่งนะเขาเก่ง
<chuckles> อืม ก็มันเป็นเรื่องของการ การ
แต่
เป็นเรื่องของสื่อพูดง่ายๆ
ก็นั่นแหละแต่แต่ทีเนี้ยเขาไม่ใช่เป็นแค่ผู้จัดการเขาต้องเป็นที่ปรึกษาด้วยเพราะว่า
อืม
เขาก็ต้องแนะนำลุงพลแหละว่ามันเป็นช่วง ที่ได้เงินตามกระแสช่วงนี้ได้ก็ต้องลองเอาเอาเงินไปลงทุนนู่นนี่ผมว่าเขาต้องบอกแหละ
อืม อืม
คงไม่แบบว่ามันนั่งเกาะลุงพลกินเฉยๆอ่ะ
ก็ก็ ก็แหมถ้าเป็นผู้จัดการมันก็ต้องบอกว่าเออยังไงถึงจะต่อยอดไม่งั้น
อืม อืมก็ที่เหลือก็แค่ให้ลุงพลก็ทำมาหากินไปเองแกก็ไป ดูคนอื่นต่อตามอาชีพแก
อืม แต่จริงๆก็ลุงพลแค่จะมีงานอื่น รับถ่ายโฆษณารีวิวโฆษณา
ผมผมไม่แล้วมั้งครับเพราะว่า
ไม่ไม่แล้ว หมดแล้ว
ว่าช่วงหลัง ช่วงหลังก่อนที่เรื่องจะเงียบลุงพลก็มีกระแสต่อต้านออกมาเหมือนกัน
อ้าว
แล้วดันมาข่าวเงียบตอนที่กระแสต่อต้าน
อืม
มันก็เลยไม่ได้เป็นตำนานที่ดีเท่าไหร่
อ๋อ เอ้ย
แต่ก
ตอน็นี้ก็
ไม่ถือว่าเร็วแต่ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายก็มีเงินเก็บโดยที่ไม่ไม่มีใครสามารถที่จะตรวจสอบได้เพราะว่าเป็นการให้โดยบริสุทธิ์ใจโดยพิศวาสโดยที่ไม่มีการร้องขอ
อ้าว อ่า มันไม่ใช่รายได้ครับเพราะแกไม่ได้ทำงาน
อืมแล้วใช่แกไม่ได้อีกอย่างแกนั่นแหละแกไม่ได้ร้องขอด้วยเขาให้เอง
อืม
ไม่ไม่ได้ขอบริจาค ถ้าขอบริจาคอุ้ยป่านนี้ไม่ได้สงบสุขหรอก
โอ้โหก็ขอรับปุ๊บก็มีคนมาขอต่อ
แต่ว่าก็กลับกันครับเพราะว่าลุงพลจะเป็นคนเอาไปบริจาคแทน
อ๋อคือว่าเป็นเป็นเป็นการตอบตอบแทนอ่าสังคมนะเพราะว่ารับมาเยอะแล้วอ่ะ
ผมว่าก็มีที่ปรึกษาดีนั่นแหละอะ
ก็ อืม
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นบอกว่ามีน้ำ ทำแบรนด์น้ำดื่มยี่ห้อบริสุทธิ์ด้วยป่ะ น้ำดื่มบริสุทธิ์เนี่ย
เออก็เป็นเป็น
ในในฐานะที่แบบเป็นคนบริสุทธิ์
อ๋อ
จริงแกเขาบริสุทธิ์มาตั้งนานแล้วนะเพราะว่า
ใครๆก็ทำน้ำ
ตำตำรวจตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหา
ใครๆก็ทำน้ำดื่ม
จริงๆตำรวจยังไม่ตั้งข้อหาไม่ยังไม่เป็นผู้ต้องหายังไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
น้ำดื่มอ๋อจริงๆน้ำดื่มจริงๆมันเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นสินค้าที่ทำง่ายนะ แล้ว เราไม่ได้ทำไม่ได้หมายว่าคนอื่นไม่ทำนะแต่ละหมู่บ้านแต่ละละแวกแต่ละชุมชนอ่ะ มันมีคนทำน้ำดื่มหมดแล้วแล้ว
อืม
มันทำหลายคนทีนี้คนที่จะอยู่ได้จริงๆคือคนที่มีเส้นมีสายแล้วก็มีหน้ามีตา
อืม
เพราะฉะนั้นไปทำน้ำดื่มตามบ้านนอกจริงๆถ้าไม่รู้จักคนจริงๆทำไม่ได้นะ
อืม
ถือว่าลุงพลอ่ะมีเส้นนะ
ไม่ใช่ธรรมดา
แล้วลุงพลมีเส้นมีสายได้เรื่องอยู่ ป้าแตนแล้วก็ป้าอะไรเนี่ยแม่น้องชมพู่เชื่อ
ไม่ได้แล้วครับ
รู้รู้แต่ว่าแกก็แกก็เริ่มมีช่อง
หาย
YouTube ของแกแล้วแกก็ไลฟ์สด
อืม
การทำตำส้มตำ
ก็เดี๋ยวนี้แต่ละคนก็แบบ
การแก้บน
เริ่มเริ่มแบบ เอ่ออะไรไงอ่ะก็มาเป็น new normal จริงๆนะก็คือเริ่มเข้าสู่สังคมออนไลน์
อืม
เออก็คือ ไม่ต้องแบบ ทำเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงไม่ต้องไปเดินอะไรก็ ออนไลน์ได้หมดอ่ะยุคนี้ คือเป็น new normal กันจริงๆอ่ะ
เออ
อ๋อก็ส่วนใหญ่จาก อ่า ทำส้มตำขายใช่ไหมก็มา ตำโชว์ใน YouTube
แต่ก็แปลกนะแบบว่ายังไม่มีข่าวว่าวิญญาณน้องชมพู่ไปสู่สุคติเลยแต่ว่าวิญญาณน้องชมพู่ก็ไม่มาแล้ว ตั้งนานแล้วด้วย
ลี้ลับอีกแล้ว ลี้ลับ
วิญญาณ เอาผมก็แปลกใจไงเอ้าทำไมช่วงแรกมาบ่อยจัง ก็ผ่าน
อ๋อช่วงนี้สัมผัสได้
ผ่านไปนานเอ้าทำไมน้องไม่มา
เออ เดี๋ยวน้องอาจจะเหนื่อย น้องอาจจะเหนื่อยแล้ว
จริงๆตั้งจริงๆถ้าใครจะเล่นต่อก็ตั้งศาลน้องชมพู่แล้วก็ขายพวงมาลัยได้ครับ
ได้อีกเหรอ
ขายพวงมาลัยขายสิ่งเอ่อแล้วก็ทำ อะไรนะทำที่รำแก้บนทำที่ทำที่ขอหวยได้
อ๋อโอ้ยนี่น้องชมพู่จะมาตีตลาดไอ้ไข่ได้ไงเนี่ย
ผมว่ากินขาดเพราะน้องน้องชมพู่มีตัวตน
อ๋อไอ้ไข่นี่คือแบบทุกอ่านามนามธรรม
อ๋อ
อืมไม่มีตัวตน
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะของผมไม่เห็นอ่ะ
เหรอ <laughs> ไม่รู้นะแต่ว่าผมได้ยินแต่ได้ยินชื่อมาเออมีไอ้ไข่ให้หวยไอ้ไข่อะไรเงี้ยแต่ เออมันก็ไม่ได้มีชื่อจริงอะไรมันเป็นเหมือนชื่อเรียก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา อ่า
เออทีแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละแล้วมีใครไม่รู้มาเสริมว่ามันคือ
ประมาณนั้น
อ่าพระก็อีกชื่อหนึ่งส่วนไอ้ไข่ก็เป็นคนที่มาทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วมีพระอยู่ในมือ
อ่ะ
ผมก็เออจำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องไอ้ไข่
เดี๋ยวไอ้ไข่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการปลุกเสกเหรอ
นั่งนั่งงงอยู่คนเดียว ก็
ผมละงง
ก็ไม่รู้อ้าวก็ได้ไงผมก็งงอยู่แหละ
จริงๆมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการปลุกเสกนะเวลาคนเขาไปกราบไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยมาขออะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เลขได้เลือกอะไรกันมา
อืมเออพูดถึง
สรุปสรุปถ้าไอ้ไข่เป็นคน มันก็ต้องไปไม่ต้องไปอะไรแล้วไปหาที่บ้านเลยเคาะประตู
พูดถึงได้เลขอะแล้วมี เออช่วงมีที่ไป มีมีที่ขอหวยแนะนำไหมเนี่ยครับ
โอ้โห พูดอย่างนี้ได้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกม
อ่าวันนี้
<laughs> เดี๋ยวกองสลากจะเล่นผมรู้ป่ะเนี่ย
จริงๆวันอ่าจริงๆแถวนี้แถวรังสิตนะก็จะมีวัดป่าคลองสิบเอ็ดเป็นที่ อ่าขูดหวยยอดนิยมของคนรังสิตนะ
อืม
แล้วก็จะมีวัด อะไรว่า โอ้รังสิตที่ใบ้หวยเยอะแต่วันหลังต้องไปรีวิวซะละ
แต่ถ้าถ้าที่ดังๆก็วัดมหาบุตรนะ
เออว่ะเฮ้ยงั้นวัน งั้นเช้านี้เราไปรีวิวที่ใบ้หวยไหมไหม
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
วัดหลวงพ่อปากแดงนครนายกก็ไกลไกลไปนิดนึงแต่ก็
หมดกระแสแล้วนะหลวงพ่อปากแดงตอนนี้เป็นวัดเจดีย์ของไอ้ไข่
อ๋อ
สรุปผมผมเพิ่งได้ยินนะเนี่ยว่าไอ้ไข่เป็นคนและที่มีพระอยู่ในมือ
เอาเขาผมผมผมก็ไม่รู้ผมก็ผมก็ได้ยินมาอย่างเงี้ยผมตัวผมเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าไอ้ไข่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามีวัตถุมงคลเป็นรูปไอ้ไข่แจก
อืม
เออเป็นพระผง
อ๋อสรุปแล้วคือ ไอ้ไข่อะดังกว่าพระที่อยู่ในมือใช่ไหมตัวไอ้ไข่เนี่ย
คือที่ที่ ที่อ่า อ่า รู้มาคือ เหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็คือ อารมณ์เหมือนเทพทันใจเคยเห็นเทพทันใจไหม
อ๋อเออ
ที่ชี้นิ้ว อย่างเงี้ยเออเออประมาณนั้นอะแต่ว่าอันนี้เป็นรูป
เคยเคยครับ
อ่าเหมือนคน ยืนอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็เห็นมีวัตถุมงคลเป็นไอ้ไข่นะ ถ้าเกิดว่ามีวัตถุมงคลเป็นไอ้ไข่แสดงว่าไอ้ไข่เนี่ยไม่ใช่คน แต่อาจจะแบบเคยเป็นคนมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปลุกเสกคือไม่ใช่แบบมีชีวิตณตอนนี้อ่ะ
เรื่องนี้ผมก็งงครับทีแรกผมก็เข้าใจเหมือนคุณหมูแล้วว่า
อ่า
ไอ้ไข่คือวัตถุมงคลชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่พระ
อ่า ใช่
อ่าแต่เอาไปไปมาๆก็ ผมด้วยความที่ผมไม่รู้แล้วแล้วได้ข้อมูลไม่แน่ชัดแล้วไม่ได้ติดตาม
อ่า
อ่ะก็ไปเจออีกฝั่งนึงเขาก็มาเถียงผมว่าเอ้ามันคือคนอ่ะมันมีตำนานอยู่ว่ามีคนหนึ่งชื่อไอ้ไข่นี่ถือหอบพระ
อืม
นี่นั่นเออพระชุดนั้นก็เลยเรียกว่าพระชุดไอ้ไข่อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้มันมีพระผงที่เขาเรียกว่าไอ้ไข่แจกกันอยู่นะ
อืม อ่า
ถ้าถ้าเกิดมันมีขนาดนี้แสดงว่ามันไม่ใช่คนหอบพระแล้วแหละ
นั่นไง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นตำนานอาจจะใช่เพราะปัจจุบันเขาไม่ ไม่ได้เป็นคน <laughs> เป็นรูปปั้นไปแล้ว
อ๋อ
เออแต่ถ้าเกิดบอกว่า มันคือคนที่หอบพระงั้นเราคนที่ไปขอเลขเขาก็ไปหาคนดิ <laughs> เขาจะไปไหว้ทำไม
เออ
งงไหม
เออ
<laughs> เขาจะไปไหว้ทำไม
ก็ก็คนนั้นก็อาจจะเสียไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้ไข่ไอ้อ่ะ ไอ้ไข่อาจจะเสียไปแล้ว
แต่ว่าที่เขาได้เลขมาก็เพราะว่า ไอ้ไข่เป็นรูปปั้นนะ ไอ้ไข่ไม่ได้เป็นคนนะที่เขาได้เลขกันนะ
ก็ไม่รู้ก็อาจจะเป็นคนเคยเป็นคนมาก่อน
ก็อาจจะเคยเป็นในตำนานนะผมก็ไม่รู้แต่เพราะว่าเพราะที่ที่ที่มีข้อมูลมาคือเป็นรูปปั้นอยู่วัดเจดีย์
อ่ะ อืม
อืม เราก็ไม่รู้ว่าจุดต้นตอที่คนไปได้เลขมาได้เลขจากไหนหรือว่าไปไหว้ปุ๊บมาเข้าฝันอะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมีเป็นเครื่องรางเป็นเป็นอ่าเป็นพระผง
อืม
อ่าไอ้ไข่แต่จริงๆมันก็มีเครื่องรางหลายอย่างนะไม่ใช่แค่พระผงนะคือเขาเขาก็ทำกันแจก ตั้งแต่มีกระแส โอ้ดังอะตาย
โอ้ อ๋อไม่รู้อะผมผมก็ได้ยินดังไงผมก็รู้จักแค่ได้ยินแต่ว่าผมก็ไม่ใช่สายนี้ผมก็เลยไม่ได้ติดตามไม่ได้ดู
อืม แต่ผมแต่ผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันคือคนที่มีพระอยู่ในมือผมก็เลยแค่สงสัยว่าอ้าว
สง สง สงสัยจริงๆผมแล้วผมจะต้อง search ข้อมูลแล้วก็ไปทำข้อมแล้วก็ไปทำคลิปลง YouTube ผมซะแล้วเนี่ย
ก็คือเป็นพระที่อยู่ในคนถือพระในมือเอาแล้วตอนมันดังที่คนขอหวยไปขอจากคนหรือไปขอจากรูปปั้น
ไม่รู้กันนะ
<laughs> เออ
ก็งงอยู่เนี่ยตกลงมันยังไงคนยังไม่ตายหรือคนตายแล้วหรือยังไง
เออคือคือข้อมูลที่ที่รู้มาคือมันอารมณ์เหมือนเทพทันใจอ่ะก็คือเป็นคนเป็นคนเป็นเป็นรูปปั้นที่เป็นคล้ายคนอ่ะ
อืม
อืมถ้าเป็นเทพทันใจก็จะชี้นิ้วอย่างนี้นึกออกไหม
อ๋อเออเออจำได้ละ
อ่า จะชี้นิ้วอย่างนี้ถ้าเป็นไอ้ไข่รู้สึกจะเป็นท่านี้
คือพระ
เออถือพระหรือเปล่าไม่รู้แต่จะอยู่ท่าเนี้ยแต่มันก็จะมีเป็นเป็นเครื่องรางอ่าก็ก็จะเป็นท่าคนยืนนี่แหละแล้วก็เรียกไอ้ไข่อืม
อืม
มันก็ผมก็เลยเอาเพิ่งมารู้ว่าอ้าวสรุปมันเป็นคนถือพระอ้าวสรุปไม่ใช่รูปปั้นเหรอไปคือคนจริงๆเหรอ
ไม่รู้อะถามผมผมก็ไม่รู้ผมก็พังฟังเข้ามาฟัง
เออ
ใครให้ข้อมูลอะไรผมก็เชื่อหมดอะอ่ะยิ่งยิ่งยิ่งข้อมูลชุดหลังมาเป็นอ่ะเป็นอะไรที่มีตัวตนอ่ะยิ่งน่าเชื่อถือไปใหญ่
มา เอออารมณ์เหมือนเคยได้ยินตำตำนานคำชะโนดไหมเขาไปขอหวยกัน
อ๋อ
นั่นก็เป็นรูปปั้นเหมือนกันเออนั่นก็เป็นรูปปั้นเหมือนกันแต่รูปปั้นพ่อปู่อยู่ข้างในนะ
อืม
เราไหว้อยู่ข้างนอกเขาไม่ให้เข้าไปข้างในเอออันนั้นพิสูจน์ได้ไหมว่าพ่อปู่มีตัวตนอยู่หรือพ่อปู่คือรูปปั้น
พ่อปู่ก็ก็พิจริงๆก็พิสูจน์ไม่ได้อะ
เออ
บางทีอ่ะบางทีเขาอาจจะมีตัวตนจริงแต่แต่แต่ไม่ได้อยู่ในพื้นแผ่นดินฝั่งนี้อาจจะมี
ใช่ใช่ใช่ อ่าอีกฝั่งหนึ่ง
อาจจะอาจจะเป็นฝั่งหนึ่งเป็นตำนานเล่ามาอีกอีกประเทศหนึ่งสมัยเมื่อร้อยพันปีก่อนอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ ก็นั่นไงผมถึงงงไอ้ไข่ไง
อืม
คือแบบก็ก็ก็ตอนที่เขาได้เลขกันมาเขาไม่ได้จากได้จากตัวตนที่เป็นคนนี่เขาได้จาก
อืม
ที่เป็นรูปปั้นแล้วตำนานเป็นคนถือพระมายังไง
เอา
เอ้ยหรือว่าผมข้อมูลนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะเออ
เอา
ก็ตอบไม่ถูก
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้มีคนอำผมหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลย
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่าไม่ก็ไม่ได้ติดตามก็เชื่อใครใครพูดอะไรก็เชื่อหมดแหละ
เพราะว่า เพราะเพราะที่ดังก็ดังจากรูปปั้นนะแต่ไอ้ตำนานว่าเป็นคนถือพระมาหอบพระก็เลยเรียกว่าพระช่วยได้ไข่แต่
อืม
ก็นั่นน่ะสิ
ข้อมูลใหม่
เออ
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 ผมไม่รู้ว่าผมก็เออเขา เขาก็เถียงผมมาอย่างเงี้ย เพราะที่แรกผมก็เชื่อแบบนั้นนะว่าเออก็เป็น วัตถุมงคลชุดหนึ่ง ที่ชื่อว่าไอ้ไข่เพราะว่าอันนี้คือสรุปเอาจากการดูข่าวเลยซ้ำว่าเออมีการขายวัตถุมงคลไอ้ไข่ออมเขาเรียกอย่างเงี้ยคือไม่ใช่พระ
อืมใช่ใช่
ถ้าพระถ้าพระเขาก็ต้องเรียกพระ
ใช่แต่ว่าคือมันเป็นรูปแบบมันจะมีหลายอย่างไงมีทั้งเป็น อ่านวะเป็นพระเป็นผงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าภาษาชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าพระไอ้ไข่ไงเขาก็ให้มันเรียกง่าย
ใช่ใช่ เพราะมันจะได้เข้าใจง่ายว่าอ๋อมันเป็นเครื่องรางเหมือน อ่าเหมือนพระ
ๆอืม
อ่า เก่าอะไรเงี้ย
อ่า เออเครื่องรางก็คือประเภทเดียวกับพระเครื่องพระผง
ใช่ จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่ไข่นะไอ้เครื่องรางนั้นมันโหมีเยอะ มีทั้งอะไรเสือทั้งเต่าทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย <chuckles> จริงไหมอ้าว อย่างอ่ะถ้ายกตัวอย่างก็เอาหลวงพ่อปากแดงก็คือเป็นหลวงพ่อที่ทาปากเหรอ ก็น่าจะเป็น อ่าพระพุทธรูปหรือเปล่า
เป็นพระพุทธรูปครับที่ที่ช่างเขาเขียนสีแดง
<chuckles> เออ คือบางทีบางที
ซึ่ง ซึ่งเหตุผลนั้นก็ยังไม่รู้ครับพยายามอ่านแล้วก็ยังไม่อ่านไม่เจอ
คือบางที ยังไงเนี่ยถ้าเกิดสิ่งที่เราเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าคนก็บอกเอ้ยมันเป็นตำนานมันตีความ อ่ามันอาจจะเป็นนิทานแล้วก็ฟังไว้ แต่ว่าในความจริงคือเป็นรูปปั้น อืม อาจจะเป็นรูปปั้นคนที่เคยมีชีวิตก็ได้
อืม
หรือแต่เป็นบุคคลสำคัญ เขาถึงมาปั้นถ้าเกิดไม่สำคัญเขาคงไม่มาปั้น
เออ เออสงสัยผมต้องไป
ทำวีรกรรม
ค้น ค้นคว้าเรื่องนี้
อาจจะเป็นเป็นวีรบุรุษอะไรหรือเปล่าก็เลยเอามาทำ เป็นอะไรนะ
ไอ
อนุสาวรีย์
เออ
เพื่อเป็นอนุอนุสาวรีย์ให้ให้รู้
อ๋อเหมือนคุณแผนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็ ก็อารมณ์แบบเออเคยแบบมี
เหมือน จริงๆเหมือน
มี
อย่างพระขุนแผนจริงๆผมก็จินตนาการไม่ว่าจะเป็น อ่าพระเครื่องที่แกะรูปคุณคุณแผน
จริงๆคือพระครับ
แต่จริงๆคือพระ
คือพระครับผม อ่า
เป็นพระ
อ่า ก็อ่ะเอางี้ เคยได้ยินตำนานจตุคามไหม
เออ
อ้าว
รู้รู้แต่วิธีรู้แต่โรงงานที่เขาทำ
<chuckles> ก็คืออารมณ์อารมณ์เหมือนกันแหละครับจตุคาม อารมณ์น่าจะอารมณ์เนี้ย ผมก็เลย
ก็ อ่าจะก็มีอะไร จตุคาม
อืม
ไอ้ไข่กับพระขุนแผนเนี่ยก็จะเป็นเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์โซนเดียวกันหมายถึงว่าเป็นแนวแนวเดียวกันปะ
ใช่ใช่ก็ แต่ไม่เหมือนนะ
ก็คือไม่ใช่พระแต่ว่า
จตุคามเนี่ยครับเขาเริ่มมาจากเอ่อแคล้วคลาด
อืม
แต่หลังๆมาเริ่มกลายพันธุ์มาเป็นโชคลาภ
อ๋อ
<chuckles>
มีเปลี่ยนสายสเต็งเปลี่ยนสาย
<chuckles> เปลี่ยนเปลี่ยนสายเฉยเลยแคล้วคลาดครับก็คืออ่านี้เสริมนิดหน่อยจตุคามมาจาก มาจากขุนพันธ์รู้จักขุนพันธ์ไหม
รู้จัก
โอ้โหก็นั่นแหละครับมันคือเรื่องแคล้วคลาด
อืม
อ่า
เออ
มันคือเรื่องแคล้วคลาดไง
เออ
ต้นกำเนิดมันคือแคล้วคลาดไงมาจากขุนพันธ์ ใช่ไหมขุนพันธ์ไม่ได้มาสายโชคลาภอยู่แล้วคุณคิงน่าจะรู้ใช่ไหม
เออ
<laughs> ขุนพันธ์ออกจะเป็นคนแบบ
ผู้พันเป็นจอมยุทธ
เอาแบบคนแบบอะไรนะ คนมือปราบมือปราบที่ไหนเขาจะมาโชคเล่นโชคลาภ
ก็เล่นของ แล้วไม่น่าจะเล่นสายโชคลาภด้วย
<laughs> ก็ก็มือปราบไม่ได้สายโชคลาภมือปราบมันต้องมาคู่กับสาย
เออ
แคล้วคลาดคงกระพัน
สายส สายสเต็นอย่างเงี้ย
เออแคล้วคลาดคงกระพัน แล้วมาแล้วคือมันมาจากแคล้วคลาดคงกระพันแล้ว ผมไม่รู้ไปไปมาๆมันมาเป็นโชคลาภได้ยังไง
เออมันมันคล้ายๆตำนานพระขุนแผนไงที่ที่แรกว่าแบบมาสายที่แรกมาสายพละกำลังอยู่ยงคงกระพันแต่พอ นานๆเข้าเปลี่ยนสายเฉยเลยอ่ะ
ฮะเป็นเสน่ห์
เป็นสายแล้วเป็นคนละทางนะ
เอ๊ะไม่แต่ขุนแผนมันมีมันมันมันอาจจะไปสอดคล้องกับนิทานไง อ่าอ่าอาจจะไปสอดคล้องกับ
คือบอกว่าคุณคุณแผนเจ้าชู้อย่างเงี้ยเหรอ
นิทานอ่า ใช่ใช่แต่แต่
ซึ่ง เจ้าชู้เล่นเสน่ห์ได้
ใช่แต่ถ้าเป็นจตุคามอะครับคือผมยังงงมันไปสอดคล้องกันยังไง
โชคลาภกับอะไรนะกับ
แคล้วคลาด
แคล้วคลาด
มันคนละเส้นทางไงนะ
แล้วขุนพันธ์ก็ไม่น่าจะเป็นคนที่อยากได้โชคลาภอะไร
ขุนพันธ์น่าจะแคล้วคลาดครับเพราะเป็นมือปราบมัน
น่าจะเป็นโชคดีอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็ก็อ้าวก็ประมาณว่า คือพูดง่ายๆคือแคล้วคลาดก็น่าจะแบบว่า ปลอดภัยจากภัยอันตรายถูกไหม
อืมใช่
คือถ้าโชคลาภมันหมายถึงเงินทอง
เออ
<laughs> แล้วแล้วสไตล์ขุนพันธ์ใช่เหรอเงินทอง
เออ นั่นดิ เอ้ยหรือว่าหรือว่าขุนพันธ์เพิ่งจะมาเล่นเงินทองช่วงอายุเยอะๆหรือเปล่า
คนเล่นของครับเขาไม่สนใจเงินทองครับเขาสนใจกับ
พอใจแต่ของ
เออ คืออย่างอ่าพูดยังไงดีถ้าคือคนเล่นของจริงๆเขาไม่มาไม่มาซีเรียสกับเงินทองนะเขาจะแบบว่า เก็บตัวฝึกจิต อะไรพวกเนี้ย
อืม
คือคือจะเป็นสายแนวแนวนี้ไปเลย คือถ้าเกิดว่าสายเงินทองสายกอบโกยมัน มันไม่ใช่แนวแคล้วคลาดอ่ะ <laughs> มันเป็นแนว ถ้าเรียกว่า อ่าถ้าเกิดว่าอ่า ถ้าถ้าสายมนต์ดำเขาเรียกแนวหมอเสน่ห์ อืมก็คือแบบใช้วิชามาหาเงิน ถ้าแนวขุนพันธ์นี่คือ หมายถึงว่าปราบ มือปราบ มือปราบที่ไหนจะมาเอาเงินทอง สายนักสู้อ่ะ
จอมยุทธ
เออเคยเห็นจอมยุทธมา เรียอะไรยเก็บเงินเก็บทองอะไรไหม
อ๋อ
มีแต่แบบ
มีแต่มาขอเงิน
สร้าง
มีแต่มาขอบะหมี่กิน
<laughs> มีไม่เขามีแต่สร้างอ่า วีรกรรม อ่าสร้างวีรกรรม
อ๋อก็เห็นอยู่ชอบไปพังโรงเตี๊ยม
จอมยุทธ <laughs> ใช่ยอมยุทธจะเป็นแนวสร้างวีรกรรมไม่ใช่แนวเศรษฐีคิดเงินคิดทองอย่างเดียวไม่ใช่ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเงินทองก็จะเป็นแนวหมอเสน่ห์มนต์ดำอะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ยเป็นเพราะ <coughs> เป็นเพราะดูจากลักษณะขององค์จตุคามหรือเปล่าหมายถึงว่าก็เป็นดูแบบภูมิฐานดู
อ่าพญานาคอะไรเงี้ย
ดูดูเป็นเทพชั้นสูงอะไรเงี้ย
อืม อืมก็อาจจะสอดคล้องกันมากลายพันธุ์กันมาแต่จุดเริ่มต้นมันไม่ใช่เรื่องอย่างเงี้ย
อืมเหมือน เหมือนเหมือนพระขุนแผนเนี่ย
อืม
ที่ที่ใช้ชื่อขุนแผนเป็นแบรนด์ ก็เลยคนก็เลยมาเข้าใจผิดกันเอง
ก็ขุนแผนมันมีนิทานใช่ไหมแต่จตุคามมันจตุคามไม่มีนิทานนะ
อ๋อก็ไหนๆก็ดูตาม character
อ๋อเออมันก็กลายพันธุ์มาเรื่อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเศรษฐีเขาชอบอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่พวกเศรษฐีเขาชอบห้อยเยอะๆแล้วพวกเศรษฐีอ่ะจริงๆอาจจะห้อยไว้ป้องกันแคล้วคลาดเพราะว่า
ๆอ๋อ
ศัตรูเยอะ แต่ว่าแต่ว่าคนแต่ว่าชาว
แต่ว่าล่ะแต่ว่าคนปล่อยเช่าอ่ะ
ชาว
เมตตามหานิยม
เออ
<laughs> โชคลาภ
แต่ชาวบ้านเออก็นั่นแหละอาจจะเห็นว่าเออเนี่ยเศรษฐีเขารวยเพราะจตุคามมันก็เลยเชื่ออย่างนี้มาตลอด
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มีผลนะมีผล
อืม
มันก็มีอีกอันหนึ่งอ่าอะไรนะนึกไม่ออก คือมันเยอะมากนะไอ้ที่กลายพันธุ์อ่ะตอนเนี้ย อ่าจตุคามไปแล้ว พระขุนแผนมีอะไรอีกอันหนึ่งนะ นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออก
เออโอเค มันไม่มีอะไรจะพูดละ
เออ
ตามนี้เลยครับ
สรุปถ้า ถ้าสนใจจะเช่าพระนะครับติดต่อพี่คิง
อ๋อไม่มีครับ
<laughs>
อาจจะพยายามหา ลองถามได้ครับเผื่อรู้เดี๋ยวนะพอเนาะ
F มา F มา
ประเด็นอ่ะวันนี้ก็มีอะไรประเด็นทางการเมืองสลายการชุมนุมซึ่งตอนนี้ก็ยังดำเนินอยู่
อ่า ยังยังเดี๋ยวยังไม่จบ
อ๋อรอเช้าตอนตอนเช้าก่อน ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงก็คงฉีดน้ำกันต่อนะจริงๆอยากนุ่งผ้าขาวม้าเต้นกลางถนนมากเลยฉีดน้ำ
เออ
แล้วก็
พัก
หาสังคม โซเชียลเอาลุงพลตัวนี้ก็หายไปแล้วเนาะ ป้าโน่นป้านี่ที่หมู่บ้านกกอกก็พากันมี YouTube กันไปหมดแล้ว
อ๋อโด่งดังแล้วทีนี้ นะ
แต่น้องวิญญาณน้องชมพู่ก็หายไปไม่มีใครไปสร้างศาลหรือว่ามีแล้วก็ไม่รู้ยังไม่ได้ตามข่าวก็หายไปเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีร่างทรงอ่ะ
นะ เนี่ยครับก็ประมาณนี้แล้วก็เหลือ
อืม
อ่ะแล้วก็มีพระไอ้ไข่เหรอช่วงนี้
ไอ้ไข่ดังสุดละ
ไอ้ไข่ดังสุดนะ
ใช่
ไอ้ไข่นี่ส่งส่งเสริมเรื่องอะไรนะ
มี มันมาจากเรื่องหวยก็คือต้องโชคลาภไปแหละครับ
โชคลาภอ่ะใช่ไหม
มาจากหวย
ไปหา
พูดตรงๆเลยว่ามาจากหวย
หาเช่าได้ที่วัดไหน
วัดเจดีย์ครับ
วัดเจดีย์
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละครับค่ะ
เดินเดินเข้าไปบูชาได้เลยใช่ไหม
ก็โหน่าน่าจะมีให้บูน่าจะมีให้เช่าเยอะแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่แต่ตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าวัด
<laughs> น่าจะมีให้เช่าเยอะแล้วล่ะครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่า หมดสต็อก
อ่ะ
<laughs> แต่อาจจะหมดสต็อกตอนปลุกเสกใหม่
อ๋อมีมียอดจองมียอดจอง
รุ่น รุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะหมดละถ้ารุ่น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 สิบรุ่นยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่นะ
เออว่ะ แต่อย่างที่ว่าเมืองเมืองไทยเป็นเมืองแห่งโอกาสครับ จริงๆขายอะไรก็ขายได้ เป็นเมืองแห่งโอกาส
เออ ขนาดแหวนพญานาคยังขายได้เลย
อ๋อก็มีแบรนด์พญานาค แบรนด์พญานาคใส่อะไรขายไม่ได้ยาสตรียังขายได้
เออ อย่าหม่องคุดเนี้ย
เออเอาตาคุดเหรอ่ะ
ตาเสือ
พญานาค
เออ ไม้ขีดยังขายได้เลย
พญานาค พญานาคกับตราครุฑนี่ไม่ค่อยเข้ากันนะ
อืมตำนานอีกแหละก็ตำนานอีกแหละ
โอ้เดี๋ยวมานาน
อืม
อ่ะโอเคโอเคครับสรุปจบเพียงแค่นี้โดยที่ไม่มีอะไรนี่แหละครับ
อ่ะ โอเคก็เพอเจอร์นะอย่าลืมมา <laughs> Subscribe ไลค์แชร์ครับนิ้วโป้งครับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ โลโก้ใครเนี่ยเนี่ย
<laughs>